สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ มาแนะนำรถเก๋งสวยๆ ให้ชมกันเช่นเคยนะคะ คันนี้เป็นรถ Honda City ปี 2010 ค่ะ ทรงสวยดูดี เครื่องยนต์ 1,500 cc เกียร์ออโต้นะคะ สภาพสีโดยรวมสวยใสแทบไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ คันนี้สภาพดีมากๆ ราคา 159,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ติดเครดิตก็สามารถจัดได้ค่ะ รถอยู่แถวซอยท่าข้ามถนนพระราม 2 ค่ะ สภาพโดยรวมสวยใสพร้อมใช้นะคะ ภาษีไม่ขาดช่วงล่างแน่นๆ ปลายท่อเสียงนุ่มๆ ค่ะล้อแม็กหล่อๆ ขอบ 15 นะคะ เป็นแม็ก ce28 แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ ระบบเบรกดีนะคะ เบาะกำมะหยี่ค่ะ ภายในระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ปกตินะคะ รถยนต์คันนี้ไม่ผ่านการใช้แก๊สนะคะ เป็นน้ำมันล้วนๆเลยค่ะ มีกุญแจรีโมทนะคะ เครื่องยนต์ดีรอบเดินนิ่งเดินเบานะคะ เกียร์ปกติไม่มีกระชากค่ะ โดยรวมแล้วสวยใสเลยนะคะทุกท่าน 159,000 บาท สนใจติดต่อดูรถทดลองขับติดต่อโดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะแอดไลน์ตาม ID ไลน์ได้เลยเช่นกันค่ะ ในวันนี้แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ